กี่คนแล้วครับ ตอนนี้คนที่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยว เออแล้วแล้ววันจันทร์นี้ขึ้นได้อีกไหมครับคน
ขึ้นได้ครับ
ถ้างั้นเที่ยงคืนคืนนี้เดี๋ยวพามาขึ้นอีกคน เดี๋ยวอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กัน
โอเค จดไว้เลยนะ
อืมก็จำได้ เดี๋ยวส่งข้อความมา
เอ้ยเอ่อทักข้อความบอกทะเลมาหาที่สภาหน่อยถ้าโพหมูเสร็จแล้ว
โอเคไป ครับ
นี่ครับเปลี่ยนนามสกุลครับเปลี่ยนนามสกุลครับ
อันดับแรก ขยาย
มา
ฮะ
มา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 ทางนี้เลยมาทางนี้เลยมาทางนี้เลยจะได้ทีเดียว
ครับแป๊บนึงนะ
เงินสามแสนครับ
แป๊บนึงฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่า บอสบอสจะเอา airdrop เที่ยง อันวาเล่นได้เที่ยง
อ่าคุยกับบอสแล้วเหรอ
ได้
แล้วตอนนี้อยู่กับใครบ้าง
ตอนนี้อยู่กับอันวาสองคนกำลังจะขยายสล็อต
อ๋อบอสสั่งงานไปแล้วใช่ไหม
ใช่ บอสสั่งไว้แล้ว
เออขอขายหมูก่อนได้ไหมเดี๋ยวตามไป
ได้ได้ได้ ก็เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
โอเคโอเค
อันนี้ขอเปิดสล็อตก่อนเนาะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ
โอเคครับเปิดตลอดเรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ มาแล้ว
พาตัวมาให้นะไปเข้าห้องน้ำอยู่
ได้ยินไหม ครับ อ๋อต่อ
อัน
ต่อไปเป็นขึ้นสล็อตนะคะ
อันวาเข้าห้องน้ำ
ครับสิบเอ็ดเหรียญครับ
ต้องเอาไปถ่ายตรงนู้นใช่ไหมตาหนู
ใช่ครับ
นี่ครับ
เอียนวะ
อันวาไปเข้าห้องน้ำครับ
อ้าว
แม่น่ะ
ขี้ซะงั้น
ขี้จะ
ต้องถอด
ไม่ใช่เขาไปฉี่
อ๋อ
ต้องทายต้องถอดหมวกด้วยครับ
เออ ใส่ร้าย นี่ก็ใส่ร้าย แล้วก็ขออนุญาตรับแท็กแก๊งครับ พี่ตาหนูขออนุญาตรับแท็กแก๊งครับ
โอเคครับสามสิบกันเองยี่สิบห้าแล้วกัน
ฮะ
ตีนะอันนี้
กันเองต้องห้าสิบนะ
ตีนะอันนี้ ตีเลยนะ ตีหัวนะอันนี้
คุณคาริน
ครับ
ฝากดูลูกอาร์ตี้ด้วยนะ
โอ้ ลูกคุณอาร์ตี้ต้องดูแลลินครับตอนเนี้ย
อ่ะมาแล้ว
เดินมาทำไมเขาจะถ่ายรูปตรงนั้นถอดหมวกด้วย
ไปไปถ่าไปถอดหมวก
ไม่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 เดี๋ยวกลับมาถ่ายทีหลังได้ไหม
อะไร ทำไมอ่ะ
ยังไม่เปลี่ยนนามสกุลเลย
ไม่ได้
ไม่ถ่ายรูปก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาแจ้งเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยมา
ถ่ายรูปก่อน
ต้องโชว์บัตรเพิ่มครับ
แจ้งเปลี่ยนได้
กี่คนแล้วครับ ตอนนี้คนที่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยว เออแล้วแล้ววันจันทร์นี้ขึ้นได้อีกไหมครับ คน
ขึ้นได้ครับ
ถ้างั้นเที่ยงคืนคืนนี้เดี๋ยวพามาขึ้นอีกคนนะ
เมื่อกี้ตรงแล้ว <laughs> กด
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันอะไรอ่ะเดี๋ยวตี้
เขาต้อง อีกทีนึงอีกทีนึง
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
ดูวันก่อน
งงดิ
วันพุธเอ้ยมันวันวันวันจันทร์ด้วยป่าวะคุณเปอร์
เราอะ ไอ้นี่ไงขากล้องเรา
วันจันทร์ได้วัน
ตี้ลืมอ่ะหรือ
จันทร์อังคารศุกร์อาทิตย์
จันทร์ได้
เอ้ยไม่ใช่จันทร์พุธ
จันทร์พุธ
จันทร์พุธ
ไม่หันมามองหน้าผมอ่ะคือไปมองอะไรวะเนี่ย
ศุกร์ โอเค งั้น
มันหันยัง
ใช่
ก็วันวันจันทร์ได้อีกหนึ่งคน
ไงอ่ะเดี๋ยวผม first person แล้วนะเนี่ย
ครับผม
เอามานี่หน่อยครับขออนุญาตนะขออนุญาตค้นตัวนะ
ให้มอบแท็กให้เลยไหมครับ
อุ้ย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 
คนตัวมีมีปูนทำไงวะน่ะ
เออ
เออระวังครับอันนั้นมันซิปซิปขาด
จนจะ จกปูนเว้ย
อะไรวะน่ะ
ตำรวจมันคนรถมันก็เจอเพนพี่เว้ย
อุ้ยติดมันคอย
ใช่ป่ะเออแล้วตามจริงแล้วอะ
โอเคครับรบกวนโชว์บัตรแก๊งให้ผมดูหน่อยครับ
พอมีเพนนะมีแค่หน่วยงานกับแก๊งใช่ป่ะเขาก็ค้นตัวพี่เว้ย
โอเค
แย่แล้ว
แค่พันเดียว
อุ๊ย
แย่ด่ะ
อุ๊ย
เออ
อย่าดอ อันวาติฮิว
จำคุกอีกทำคุก
เออ บัตรดำนี่เขาจะซื้อเรื่องได้ไหมครับ
ขออนุญาต ฮะ
เออถ้าอย่างเงี้ยบางคนละเอียด
ไม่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 ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้
เขาก็ลด ว่าใครมีตัวว่ามีบัตร
เอ่อยินดีต้อนรับสู่สภานะครับมีอะไรก็ติดต่อผมแล้วติหิ้วผมเป็น
ครับ
หัก
คนดูแลอยู่นะครับเนาะ
ไม่ลงทุน
ตาหนูนี่
ขอเบอร์คุณตาหนูไว้เลยครับ มีอะไรติดต่อคุณตาหนูเป็นหลักนะ
เออพี่เคยพูดแล้ว
สี่แปดสามเจ็ดเจ็ดครับ
พี่เคยพูดแล้วพี่เคย
คุณตาหนูครับไม่มีตังค์
ใช่
เจอบ่อยด้วย
เลยอะครับช่วงนี้
เอออันนั้นเขาไม่ช่วยนะครับ
อ่าทาง ยืมพีอาร์ตี้ครับยืมพีอาร์ตี้ได้พีอาร์ตี้รวย
<laughs>
ถ้าถ้าติดต่อตาหนูไม่ได้ค่อยติดต่อค่อยติดต่อม้านะอันวา
ตอนสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความผิดเขาใช่ป่ะมันเป็นความผิดตำรวจ
ปกติอยู่แล้วอันนั้นอ่ะ
โอ๊ยหูเสียใจ
ใช่มันเป็นความ
อุ๊ย
ผาดีกว่า
ตำรวจ
อุ๊ยเสียใจนะอันนี้
เดี๋ยวฟ้องผากับ
เสียใจเลย
อะไร
A few moments later.
Happy birthday ครับบอส
มันเกิดพี่เต๋าแบบ
ทำไมเต่ายืนแล้วกูไม่ได้ยืนอ่ะ
รักบอสค่ะ
เอาคุณครับผมครับ
มีความสุขมากๆครับบอส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่จัดขอพี่จัด
เดี๋ยวนี้ติดแท็บเล็ตใช่ดูข้อมูลไงข้อมูลแกง
เอาพี่แกงไม่เอาเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปอันนี้
เชี่ยเพิ่งรู้จริงเหรอวะเติ้งเฮ้ยเต๋าไอ้เหี้ยโทษทีโทษทีไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยจริงเหรอวะเพื่อนวันนี้เหรอจริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย birthday ไว้ตั้ง
ของครับของครับของครับ
สภาพ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาว่ากันเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำธุระ
สภาพแล้วใช่ไหมครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
สภาพแล้วใช่ไหมครับ
ได้ไรอะไรนะครับ
จะขึ้นคนครับ
อ๋อเอาคนไหนครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นครับ
สภาครับผมซื้อ เอ ดี อันหนึ่งครับ
หมายถึง
ได้ดิพี่ซื้อ เอ ดี อันหนึ่ง
คนไหนขึ้นจะ
อ๋อโอเคครับได้ครับดินดินดินมา
ได้หน่อย
มา
เดี๋ยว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 เอาตังค์จริง
ขอแค่พี่พูด
ครับแป๊บนึง
สุดยอดพี่สุดยอดอุ้ยอะไรอ่ะ
ใครนะ
ไอ้ยังเขามีเดเซอร์
ทำไมมันไม่มาดิ
โอ้ย
เรียกหลายรอบไม่มานี่มาขึ้นสล็อตมา
รอไหน
คนนู้นบอกให้รอ
อุ้ย
นี่ครับ
มามานี่เลยครับ
คนนี้ครับ
ครับ
เออเดี๋ยวให้เหรียญเลยครับมานี่ครับเดี๋ยวดินเอาเหรียญให้
ได้ค่ะโชว์บัตรประชาชนเลยครับพี่แล้วพี่ก็ไปยืนพิงเสาเลย คนที่สิบสองนะคะ
ใช่ค่ะ ตีหิ้วนะคะ
เห็นไหมครับ
ยืนยืนพิงเสาแล้วก็หันมาเลยครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
น่าจะเขาบอกเดี๋ยวเอาของให้แป๊บนึง
อ๋อใช่เดี๋ยวลินไปเอาแท็กให้ครับบอสครับบอสอยู่ไหนบอสครับ
ครับ
บอสครับเอาแท็กให้ดินครับหนึ่งอัน
มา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 
มาไงปะเนี่ยไอหัวชมพู
ดินดินบอกเอง
เฮ้มาไป
ผมมีก่อนถ้าคนตัว
โดนปิดต้องทำอะไรวะทีหลัง
ทีดัง
ผมไม่มีปูนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันชินนะดิเห็นเขาค้นตัว
เบอร์เบอร์เบอร์โทร
โทรศัพท์
ห้าสองศูนย์สี่หนึ่งครับ
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสามสองครับ
ไม่ใช่
สี่หนึ่งหนึ่งสามสอง
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับนะคะ
พี่ทะเบียนสวัสดีครับ
ผมครับ
สวัสดีครับพี่พีช
โอเค
วันนี้เขาไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อเขาประชุมอยู่อ่ะ
อ๋อข้างใน
งั้นเรียบร้อยแล้วครับไปอยากลองใส่สูทนะอุ้ยขี้อวดว่ะอันนี้อันนี้คนขี้อวด
ใครให้คนดูเนี่ยไม่รู้มีเหมือนกัน
วี เอ็ม พี เอ่อ member อาบอบนวดครับเหมือนจริง
โอ้
Happy birthday to you
แฮ
เหี้ยร้องเพลงมันจะขาดลมกัน
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
เปิดกระเป๋าด้วยบอสเปิดกระเป๋าด้วย
Happy birthday to you Happy birthday to you
พี่พายเล่นโดนที่นี่แหละ
กินเค้กแล้วต้องกินน้ำครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่เอา
Happy birthday ครับพี่
รู้ด้วยครับ
Happy birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่
ขอให้มีแม่เร็วๆครับ
Happy birthday
Happy birthday to
ไปครับทุกคนนัว
you หนูรอมามีอยู่นะคะหนูรอมามี
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ป้าเซล
ตอนแรกว่าจะแบบเฮ้ยมันเกิดพี่เต๋าแบบของขี้หัวพี่เต๋าทีนึงใช่ไหมลืมไปขี้บ่อยแล้วเลยไม่เอาดีกว่า
รุนแรง
มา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 
ถ่ายรูป
ตีเข่านะตีเข่า
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายถ่ายรูปก่อน
ไปถ่ายรูป
เอาเลยเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มันเกิดพี่ไง
มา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 มีข้างหลังมีข้างหลัง
ยืนข้างหลังยืนข้างหลังทุกคน
เฮ้ยทุกคนมาเร็วถ่ายรูปกับพี่เต๋าหน่อยเร็ว
รุ่นเต่า Happy birthday
เจ๊เจ๊มาเจ๊เจ๊มาเจ๊
เจ๊อะไร
เจ๊พี่แกงเจ๊พี่แกงมาแล้วเจ๊เร็ว
กูตัวเตี้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งกูกำลังจะสูงละไปหนึ่ง
โอ้บังหนูอ่ะ
เองสูงแล้วนะสูงกว่าคนอื่นเขาเลยนะ
โอ้ยไว้โดนบังอ่ะไว้โดนบัง
ดุงดัดบังหนู
โอ้ยเบรกเอ้ยกระดึบไปได้ปะ
ไม่เฟรมเฟรมเฟรมมันแคบพอดีประเด็นอ่ะนึงนะ
ป๊าป๊าต้องขยับไปข้าง
คารินไม่ไม่นั่งทำไม
ที่รัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้อ่ะ
คารินนั่งมันมองไม่เห็น
อ๋ออ๋อ
เห็นอยู่เห็นอยู่ยืนตรงนั้นแหละเอ่อยืนได้เลยเต็มที่ยืนหน้ายืนยืนยืนเรียงหน้ากระดอนหน่อย
กระดาน
กระดาน
กระดาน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 
มาข้างๆเขาดิ
ไอ้ไรไรฟอร์ดไปนั่งข้างพี่รัตได้ฟอร์ดดีเลย
ไว้มาข้างๆเขาดิ
เออ
หนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งไป
บังอะไรบังพี่แกงนะบังพี่แกงยังไม่ทายมาเร็วดิ
พี่คารินยกคุ้นๆนะเต๋าเคยได้อยู่นะ
ไม่เคยได้กูไม่เคยได้กูโดนปกอย่างเดียว
เด้งครับพี่อะตอม
อย่าพึ่ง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 
ใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังอ่ะกางเกงน้ำเงินอ่ะใครอ่ะ
พีทเหรอ
พีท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 ไปยืนข้างทะเลพีทไปยืนข้างทะเลดีสุด
พี่ทะเลอยู่ไหนนะอ๋อ
แต่งตัวหล่อขนาดนี้มองไม่เห็น
เอามาเร็วมาเร็วเร็วหนึ่งโอ้โหไอพีทยืนยืนข้างเลยต้องยืนข้างข้างเลย เออมันไม่งั้นโดนบัง
พี่เต๋าแบบหนึ่งสองสามมาถ่ายเลยนะ
อ่าหนึ่งหนึ่งสองสาม
โคตรแย่งซีน
แย่งซีนที่ผ่าน
เล่นใหญ่เล่นโตมากไว้ไว้มานี่ป๊าป๊าเซล
โอ้โหพี่เต๋าผมยังไม่ได้จำเลยพี่
บอกแล้วมันไม่ได้ช็อตนั้นหรอก
เอามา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 
ผมยังไม่ได้จำเลยเมื่อกี้เนี้ย เอาใหม่เอาใหม่ นับเลย
มามามาหนึ่งสองสามไม่ทันว่ะขออีกที
โอ้โหเฮียหลายเทคจังวะกลับสั่ง
อ่าหนึ่งสองสาม
เหมือนจริง
โอ้
Happy birthday to you.
Happy
birthday.
เหี้ยร้องเพลงมันจะขาดลมกัน
Happy birthday.
Happy birthday.